ครับวันนี้จะมาแนะนำนะครับตัว PONPE นะครับ สี่เก้าสอง นะครับ ดับเบิลยู เอส นะครับจะเป็นตัว Weather Station นะครับ จะเป็นเครื่องวัดความเร็วลมนะครับทิศทางลมอุณหภูมิความชื้นนะครับ ปริมาณน้ำฝน นะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของชุดเซนเซอร์ outdoor นะครับก็จะเป็นความเร็วลมนะครับมีอุณหภูมิความชื้นนะครับ แล้วก็จะมีทิศทางนะครับบอกทิศทางนะครับแล้วก็ตัว วัดน้ำฝนอยู่ด้านในนะครับแล้วก็จะมีวัดตัว ตัวแสงนะครับเป็นในส่วนของตัวแสงอาทิตย์กับเป็น UV นะครับ ตัวนี้เป็นชุดเซนเซอร์ outdoor นะครับ แล้วก็ อ่าแล้วก็ชุดเซนเซอร์ outdoor นะครับตัวนี้จะใช้แบตเตอรี่นะครับ เป็น สามอ่า สามก้อนนะครับขนาด หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ เอ เอ สามก้อนนะครับจะใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็มันจะมีตัวโซลาร์เซลล์ให้ด้วยนะครับก็คือช่วง เวลากลางวันมันจะใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ช่วงเวลากลางคืนก็จะใช้ในส่วนของตัวแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของตัวชุดเซ็นเซอร์นะครับตัวนี้จะเป็นชุดเซ็นเซอร์อุณหภูมิความชื้นนะครับก็ สามารถนำไปไว้ในห้องนะครับที่ห่างจากหน้าจอตัวนี้ได้นะครับ ก็จออยู่ห้องนึงตัวเซ็นเซอร์ก็อยู่อีกห้องหนึ่งก็ได้นะครับแต่ดูระยะนะครับว่าให้เกินตามระยะที่สเปคกำหนดนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้จะใช้แบตเตอรี่นะครับ สาม เอ สองก้อนนะครับเราสามารถเลือกตัว Channel ได้นะครับก็คือสามารถ dip switch ได้นะครับ มาถึงหน้าจอนะครับหน้าจอก็จะใช้ตัวแบตเตอรี่เหมือนกันนะครับ จะมีใช้สองส่วนก็คือแบตเตอรี่กับอะแดปเตอร์นะครับ แบตเตอรี่นะครับจะเป็น สาม เอ เหมือนกัน สามก้อนนะครับแล้วก็ เป็นตัวอะแดปเตอร์นะครับ ถ้า ใช้แบตเตอรี่อย่างเดียวนะครับตัวอะแดปเตอร์ถ้าใช้แบตเตอรี่อย่างเดียวนะครับตัว สัญญาณ Wi-Fi นะครับก็จะ ไม่สามารถ connect ได้นะครับถ้าเราอยาก connect Wi-Fi นะครับก็จะสามารถ ก็จะต้องใช้ตัวอะแดปเตอร์นะครับซึ่งตัว PONPE นะครับ สี่เก้าสอง ดับเบิลยู เอส ตัวนี้นะครับเราสามารถเชื่อมต่อนะครับ กับตัวเว็บไซต์ weathercloud นะครับโดยผ่านตัว Wi-Fi ได้นะครับก็คือตัวหน้าจอของมันนะครับ จะเป็นตัวปล่อย Wi-Fi ออกมานะครับแล้วเราก็ทำการเกาะ Wi-Fi นะครับเข้ากับ Wi-Fi ในออฟฟิศหรือ Wi-Fi ของโรงงานนะครับเพื่อให้ส่งข้อมูลนะครับ ขึ้นไปดูเรียลไทม์บนในส่วนของตัว weathercloud ตรงนั้นได้นะครับจะเป็นการดูเรียลไทม์นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของหน้าจอนะครับ เสียบอะแดปเตอร์ อ่ะนะครับ หน้าจอก็จะโชว์ขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เมื่อเรา เชื่อมต่อครั้งแรกนะครับ จะเจอปัญหาว่ามันสแกนหา ชุดเซ็นเซอร์ไม่เจอนะครับนำเครื่องมาวางนะครับ แล้วก็ใส่แบตเตอรี่ใส่ถ่าน แต่มันสแกนหา ชุดเซ็นเซอร์ไม่เจอนะครับ ให้เราทำยังไงนะครับ ให้เรากดปุ่ม Channel ค้างนะครับ อันนี้จะเป็นเหมือนปุ่มแบบสัมผัสนะครับ แตะ นะครับอ่ะค้างมันจะขึ้น เอ ไอ โอ นะครับ จากนั้นกด Channel นะครับ มันจะขึ้น ซี เอช หนึ่ง นะครับ ขึ้นมานะครับ ซี เอช หนึ่ง ก็คือตัวนี้นะครับ Channel หนึ่ง อ่านั่นคือตัวนี้นะครับ ซี เอช หนึ่ง จากนั้นกด Channel อีกครั้งหนึ่ง มันจะขึ้น All นะครับ จากนั้นกด Set มันก็ทำการสแกนหา ชุดเซ็นเซอร์ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตัว Wi-Fi ก็จะกระพริบขึ้นมานะครับ อ่ะเห็นไหมครับ ชุดเซ็นเซอร์ของตัว ความเร็วลมนะครับ ความเร็วลมนะครับ ทิศทางลมนะครับ อุณหภูมิ outdoor ความชื้น outdoor ก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ปริมาณน้ำฝนนะครับ แล้วก็ตัวแสงนะครับ มีหน่วยเป็นวัตต์นะครับ ก็เหลือตัวในส่วนของตัวชุดเซ็นเซอร์ของตัวนี้นะครับ ก็จะมี เซ็นเซอร์อุณหภูมิความชื้น แล้วก็ตัว dew point นะครับของเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ในส่วนของอุณหภูมิความชื้นด้านล่างหน้าจอตรงนี้นะครับ มันจะเป็นในส่วนของอุณหภูมิความชื้นของตัวหน้าจอตรงนี้นะครับ ถ้าจอไปอยู่ตรงไหน ตรงนั้นก็จะเป็น ค่าของอุณหภูมิความชื้นของส่วนนั้นนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นในส่วนของตัว เวลาวันที่ นะครับ อ่ะทีนี้นะครับถ้าเรานะครับจะเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ถ้าลูกถ้าลูกค้านะครับ เสียบอะแดปเตอร์แล้วนะครับ สัญลักษณ์ Wi-Fi ตรงนี้ไม่กระพริบขึ้นมานะครับ ให้ดูในส่วนของตัวนี้มันจะบอกนะครับว่าให้เราทำยังไงนะครับ ให้เรากดเสียบอะแดปเตอร์นะครับ จากนั้นกดปุ่ม Max Min นะครับ Max Min ค้างไว้มันจะดังติ๊ดนะครับ แล้วตัว สัญลักษณ์ไอคอนนะครับ Wi-Fi จะกระพริบขึ้นมา หรือนะครับให้เสียบตัวอะแดปเตอร์ค้างไว้แล้วก็ไปที่ Channel เหมือนเดิม นะครับ แล้วเราก็กดสแกนหานะครับ Channel แล้วกด Set นะครับ ให้มันกดสแกนหาเหมือนเดิม แล้วก็จะมีสถานะ Wi-Fi ตัวเนี้ยกระพริบขึ้นมานะครับ แสดงว่าตัวหน้าจอตัวนี้นะครับ มันปล่อยในส่วนของตัว Wi-Fi ออกมานะครับ เราก็สามารถ Connect เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ของเราได้เลยนะครับ ซึ่งถ้ามัน Connect กันนะครับ สถานะ Wi-Fi ตรงนี้มันจะหยุดกระพริบนะครับ มันจะติดค้างไว้ ถ้าติดค้างไว้ก็คือเราสามารถแสดงว่ามันเชื่อมต่อกันแล้วนะถ้าติดค้างไว้อ่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวการเซตค่า นะครับ การเซตคือแตะปุ่มเซต อ่ะทีนี้มันหายไปนะครับ ก็เหมือนเดิม กดค้าง กด Channel กด Set นะครับอ่ะ กดเซตค้างนะครับ เพื่อจะเซต ในส่วนของตัว วันที่ synchronize on กดเซต ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เราจะเลือกเป็น ยี่สิบสี่ หรือ สิบสอง ชั่วโมงก็แล้วแต่นะครับ กดเซต อันนี้ก็ตั้งเวลาให้เป็นปัจจุบันนะครับ ก็ มันจะมีบวกเพิ่มค่าลดค่า นะครับ กดเซตอีกทีนึงเลื่อนพารามิเตอร์นะครับ เป็นเป็นนาทีนะครับ กดเซต อันนี้ก็ตั้งเป็น M ก็ เดือน D ก็ day นะครับ เดือนวันนะครับ กดเซตนะครับ หรือ ให้เราลองเพิ่มนะครับ ถ้าเป็นเดือนมันก็จะได้ที่ สิบสอง เราก็จะวนกลับมาที่ หนึ่ง ใหม่นะครับ ถ้าเป็นวันมันจะอยู่ประมาณ สามสิบ สามสิบเอ็ด นะครับ ถ้าเป็นยนต์ก็จะอยู่ สามสิบ ถ้าเป็นคมก็ สามสิบเอ็ด นะครับ มันก็จะวนนะครับ กดเซต นะครับอันนี้ เดือนสามนะครับก็มี สามสิบเอ็ด วัน กดเซต ปีนะครับ สองพันยี่สิบสาม กดเซตนะครับอ่านี่มัน อ่ากดเซตอันนี้เป็นหน่วยนะครับ เป็นหน่วย หน่วยของอุณหภูมินะครับ เป็น ฟาเรนไฮต์หรือเซลเซียสนะครับ กดเซต อ่ามันเป็นหน่วยของ wind นะครับ เมตร per sec อ่ามันคือเมตร per sec อันนี้เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้เป็นไมล์นะครับ เป็น น็อตนะครับ อ่าเป็นบิวฟอร์ดนะครับ เป็นฟุตต่อวินาทีนะแล้วก็วนมาเมตร per sec กดเซต อ่าเมื่อกี้เป็นปริมาณน้ำฝนนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของ pressure นะครับ กดเซต จะเปลี่ยนหน่วยก็กด แสงนะครับ เป็น เอฟ ซี foot candle เป็นลัก เป็นวัตต์ กดเซตนะนะครับ กดเซตอีกทีนึง มันก็จะวนกลับมาหน้าจอการวัดค่าปกติ นะครับ ถ้ามันหายนะครับ ถ้ากดแล้วในส่วนของเซนเซอร์มันหาย ด้านนอกหาย เราก็ กด Channel ค้างเหมือนเดิม เพื่อที่จะสแกนนะครับ สแกนหาในส่วนของชุดเซนเซอร์ outdoor นั่นเอง นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของแสงนะครับ แสงหน้าจอ ครับอันนี้ดูในส่วนของค่า max min นะครับ maximum ของแต่ละจุด minimum นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็จะกลับมาหน้าจอการวัดค่าปกติ นะครับสำหรับการตั้งค่าคร่าวๆนะครับของตัว หน้าจอนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการตั้งค่า ให้ตัวเครื่องหรือตัวหน้าจอนะครับ เชื่อมต่อกับตัว Wi-Fi นะครับ ตัวนั้นก็จะมีลิงก์วิดีโออยู่ใน YouTube เหมือนกันนะครับ ก็ จะเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ PONPE สี่เก้าสอง ดับเบิลยู เอส นะครับ ก็จะเป็นการเชื่อมต่อนะครับ และการตั้งค่าหน้าเว็บไซต์ของตัว weathercloud นะครับ